มีระเบิดไหม เออจบง่ายได้
มีนี่นี่หว่า sample
เออเดี๋ยวเรามาดูสิ
ทางไหนต่อหลุมหลุมเล็กไหม
โอเคไปจุด เดี๋ยวตุ่มไปจุดจุดตุ่มเล็กนี่
F สาม
เออ
ไปสามสี่ห้า
เก็บไอ้นี่ซับไอ้ sample แล้วนะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว ตรงนี้มี sample อันหนึ่งว่ะ
ค่อยๆเก็บกันเออ ตรงนั้นอะไรอะ
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้มีกระมีกระสุนนะ
uplink อะไร
หาบ้าง
เออ station อะไรอะเราไปดูดิ station อะไรวะ
มันมันไม่ได้มีบอกอะไรว่ะแสดงว่าไม่ได้มีอะไร
เหรอ
ใช่ ไป
ในถังนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมมีระเบิดก็ไม่มีอะไรใช่ไหม
ไปต่อ เห็นจัดการหลุมนี้หน่อยข้างหน้าว่ะ
อ๋อนี่ตอนอีแวะหลุมอีแวะนี่ป่ะ
สามสอง
เออ
ข้างหน้า นั่นแหละอยู่ข้างหน้าเห็นปะ แต่ว่ามุมมันไม่ได้ว่ะ เฮียหลังเข้า
โอ้ยโดน
เออมุมไม่ได้ แต่ต้องต้องอ้อมไปว่ะ
โอเค airstrike ถอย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออแอร์ไปเลย เนี่ยมาหลายลูกอันนี้เลยว่ะ โอ้ย
ตายแล้ว เข้าหลุมเลยเออ ต้องมีคนล่อให้มันออกไปจากหลุม นะ
ไปไหนต่ออ่ะ
จุดเล็กก่อนแล้วค่อยขึ้นจุดใหญ่แล้วค่อยจุดใหญ่ซ้ายแล้วค่อยเข้า
โดนเด็กขี้วันนี้ ขวามี ขวาเข้า ช่างมันนะขวา
ไม่ไม่เอาถ้าไม่มันไม่เห็นไม่เอาไม่เห็นไม่ยิง
ไปดีกว่า Found something ว่ะ
ไหนวะ
ทำไมมันขึ้นว่า
อ๋อจุดซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือเหี้ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยซ้ายมือตรงนั้นแหละ
found something วะ ทำไมตรงนี้มันบอกว่า found something วะ
มันมีเพชรอยู่ตรงเนี้ย เสียงอะไรวะ
อ๋อนี่ไงมีห้องว่ะมา
ตรงไหนวะตรงนู้นเหรอ
ห้องนี้ห้องนี้
มา
จุนเห็นป่ะเดี๋ยวกูคุ้มกันเอง
หินเจ็บเลย
อยากได้ super credit อ่ะ
นี่นะ แน sample
ยอดเยี่ยม
เก็บทุกคนได้หมดแหละเก็บเลย ไป
ได้สิบ super credit
สีชมพู
ป่ะ
heading สามศูนย์เจ็ด
เฮ้ยสองหกห้ามี something
สองหก something แมลงอยู่ไหนวะ
นั่นไงแมลงพ่นพิษ
ข้างหน้าข้างหน้าแมลง
เออ ตัว โอ้ยบักบีดข้างหน้าว่ะ มีอะไรไหมวะจุดเนี้ย
มีแค่ sample
มีอะไรไหมจุด
อะไรวะไอ้เชี่ยกูเปิดไฟยิงใครยิงวะ เดี๋ยวเดี๋ยว
งั้นไปดีกว่าไหม
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไม่มีละ
หมดแล้วไปดีกว่าวะ
เข้าแล้ว
บักบีดว่ะ
ตายตายแล้วไป จุด ชมพูกัน สามสองเก้า
อะไรนะ
สามสองเก้า
สามสองเก้า ไอ้เหี้ยไปไม่ได้ข้างหน้า
เออเออ
โอ้ยเหี้ย โอ้ย หินข้างหลัง
เข้าเต็มเลยวะไงดีวะโดนล้อมแบบไม่ไม่เยอะมากนะสองตัวข้างหน้า
กูเรียก supply ละ
ไปดีกว่า อ่าอ่า โอเคโอเค
ของหมด เฮ้ยหิน Charger มา
Charger
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
Charger
ถามไหมวะ
ที่เพียงไวอย่างไว อ่านไหม
เอาเฮีย
อยู่ไหนเนี่ย
<laughs>
มองไม่เห็นเว้ย อยู่ไหนวะ
เอาไงดีวะ ของกูมีไหม
อยู่ไหนเนี่ย ตาย
ตายไหมตาย
เลี่ยง เลี่ยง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  โอ้
ระวังระวังพ่นพิษข้างหลังจุน
สะพายไอ้ชี้ข้างหลัง เนี่ยเข้าข้างหลังไม่บอกกูเลยมึง
โอ้ยเชี่ย ข้างหลังกูก็เข้า เชียร์เดือด
เออไป เอาจุดส้มก่อนแล้วกันไหนวิ่งมาทางนี้ข้อมาด้านนี้ละ
Got equipment.
สามศูนย์สามสองหนึ่ง ขวามือถึงตัว เออ
บักบีดว่ะข้างหน้า
นั่นแหละ บักบีดคือตัวไหนวะ
บักบีดก็คือหลุมมะ
อ๋อ
ข้างหน้าเนี่ย
Spotted.
จัดการหน่อยเอาโพส
Northeast.
จัดการหน่อย
Sending in an eagle.
แอร์ไซแอร์ไซเออ ตาย
หมดไหม <laughs> โค้ชบัคโค้ให้หมด ลงมันไม่ได้อีกโอ้
มองมองไม่เห็น
ไฟเต็มเลย
ไอ้เหี้ยกูโดนยิง
โอ้โหไฟไฟเยอะ
ใครยิงกู
Fire in the hole!
ไอ้ตรง
ข้างหลังถอยมาที
นั่นแหละ เรียบร้อย
หมด
เกือบยิงมึงแล้ว เอาไปเคลียร์แล้วเนาะ
หมดไม่หลุมขวา
Tagging map.
แปดหนึ่งแปดหนึ่ง
two hundred meters.
หินทางขวามีศัตรูนะขวามึงอ่ะ เออ
แปดหนึ่งแปดหนึ่ง
ไปไปไป
ตบ หมดไอ้เชี่ยใครยิงกู
ใครตาย
Reinforcing.
ใครตาย
โดน โดนระเบิดจากไหนไม่รู้อ่ะอยู่ดีก็โดนระเบิด
โดนทอร์นาโดเปล่า
ไม่ไม่ไม่ระเบิดมั้งหรือทอร์นาโดก็ไม่แน่ใจ
ไม่มีใครระเบิดเลยอยู่คนอยู่บนคนละทิศ
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวตูต้องกลับไปเอา sample กันวิ่งกันไปก่อนเลยไปเคลียร์ตรงนู้นกันเลย วิ่งกลับไปทีเดียว
ข้างหน้าเต็มเลยหิน
เจอโดนทอร์นาโดก็ได้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้
โอ้ย ข้างหน้ามีหลุมว่ะ
ไปไปไป เสียงแมลงที่ไหนวะ เต็มเลย แมลงกำลังเคลื่อนที่ไปทางเองตัวใหญ่หนึ่งตัว
เดี๋ยวสัมภาษณ์แล้วนะ ตรงนี้เราต้องช่วยคนนี่ไงมีห้องอยู่เชี่ย Charger ว่ะ
เยี่ยครับเพื่อนมันบุก
อยู่ไหนวะ
อยู่ลงมาวิ่งลงมาแล้ว
สุดระวัง
โอ้โหเชี่ยเสือโดนกู ดีนะหลบทัน ตายตายตาย
ไม่รู้ว่ะ
ตายอยู่ข้างล่างตาย
โอ้เห็นข้างล่างเต็มแล้วว่ะ
ไอ้เชี่ยกูโดนโดนกูโดนอะไรวะ กูขึ้นไม่ได้เลย โดนอะไรไม่รู้
โอ้ยหัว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 
Down a support weapon.
โหข้างหน้าข้างหน้ามาแล้วอ่ะ สามสองสาม เชี่ย โอ้โหตาย้
ไอ้อ้วนโอ ย กูโดนไอ้อ้วน
Calling in reinforcements.
ด้วย
ตรงนี้แม่งมุมแคบมากเลยเล่นยากว่ะ ยืนยังไงวะเนี่ยกู
โอ้
ต้องไปตรงนั้นน่ะต้องไปช่วยคนข้างล่างอ่ะ ต้องไปต้องไปกดช่วยคนข้างล่างอ่ะ
เออ เออว่ะตัวต้นออกแซมเปิลด้วยนี่ว่ะใช่ นี่ไหนวะ
โอ้ยกูโดนไฟ
หาย
ต้องไปช่วยคน ประตูบนอันนึงเดี๋ยวกูไปข้างล่างเอง
กำลังวิ่งอ้อมไป
เห็นจุดขาวๆป่ะ ไปกดหน้าห้องช่วยคนน่ะ ข้างล่างเสียงตายชิบหาย
ติ๊กเกอร์นี่ของใครวะ
ปืนไฟเนี่ยไม่มีใครเอาอ่ะ
อาโทงโต
ได้สามคนเองว่ะ ต้องไปเรื่อยๆ
โอ้โหเฮีย สี่สองสี่ห้ามาหลายตัวเลยแฟน ไหนวะตรงไหนต่อวะ
อืม ตรงหินอะหลังหิน
เอาตัวไปตรงนี้ ตัวไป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 
ข้างล่างจูน
กำลังไปกำลังไปเชี่ยวิ่งไม่ไหวหมดแรง
ได้เจ็ดคนแล้วว่ะ
เก้าสิบตรงนี้สามตัว โอเคโอเค ไหนอีก
ต้องไม่ให้มันตายด้วยนะ ถ้ามันตายโดนหักแต้ม
อีกเจ็ดตัวเปิดตัวตัวไหนอีกเอาอยู่ข้างล่าง
มีแค่สองจุดนั่นแหละตรงเองสองคนอะ
กำลัง กำลังไป
เออ นี่ถ้ามีนกนะคงตายไปแล้ว
ตายแล้วไม่รอด
นกต้องใช้ปืนอะไรยิงวะเชี่ยยิงโคตรยาก
กาดด็อกอย่างเดียวให้มันออโต้ยิง
สิบแปดแล้ว ขาดอีกสองคน
ตรงซูมเนี่ยตรงซูมไม่มีนะ
เฮ้ยตรงนี้มีเพชรอยู่อ่ะเรายังไม่ได้เก็บ
เออ เห็นแล้วแวบๆเห็นแวบ
จุนตรงเองอ่ะ
ๆเห็นไหม
Freedom has prevailed.
เอาไม่ได้ไม่ต้องละ
Now head to the extraction point.
เรียบร้อยไป
หมดละ ไปเพชรก่อนใช่ไหมแวะเพชรก่อน
ไปเพชรก่อนนะ ร้อยสามหก
ผ่านทางผ่าน
มาทางผ่านเนาะไป
ทำไมเราไม่สโลว์ตลอดเลยที่ข้างล่างว่าสโลว์ตลอดนะของพวกเอง
ตรงไหนวะเพชรอ่ะ
ซูมเข้ามาดูก่อน ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละแถวนั้นแหละแถวนั้นแหละ
อ๋อนี่ไง sample เจอแล้วเจอแล้ว
แถวนั้นแหละ
Sample collected.
มีอันเดียวอ่ะ
น่าจะหมดแล้วนะ ไป
หมดแล้วใช่ไหม เอาไป extraction ละ
มันไม่เป็นเพชรแล้วเนี่ย
เออหายละอ่ะ
Tagging map, southeast, a hundred meters. Rare sample acquired.
เราเก็บ sample ได้ไม่ค่อยเยอะเลยอะ ร้อยสามสามมาว่ะ
ตัวเรียก ตัวเรียกไอ้นี่มานะ supply
ร้อยสามสามเอ้ย
ยิงแล้ว
ระวังจุน
เยี่ยมนะ เออ เดี๋ยวโดนปืนใหญ่
เชี่ยกูอยู่สูงได้เว้ย
Charger Charger
อยู่เอง
โอ้ย
เออโหด
โอ้ยโอ้ยกูโดนเกือบโดนเองใครยิง
<laughs> กูเองถอยมาดิ เชี่ยหลังเองเต็มเลยจุน หน้าเองหรือหลังเองวะ
นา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  อยากปาล์มไอ้กูถอยก่อน โอ้ย
โหด
นี่ activate ยังยังไม่ activate แล้วก็วิ่งกันใหญ่เลยหอยทอด
กูไม่ได้กด activate อะ
ตัวกดแล้ว กูกดแล้ว
กูนึกว่ามึงจะกดยังไง
เออตัวมาถึงคนสุดท้ายไงไม่รู้กดกันแล้ว
มายืนบนนี้ไหม
นะ อยู่ไหนเนี่ย
นี่ไง
บนนู้นขึ้นไปไงวะ
ปีนหินขึ้นมาเนี่ย
ไม่เป็นไรตัวอยู่ข้างล่างเลย
ปลอดภัยดี
อยู่ในโอกาสด็อกมีอย่างเดียวนี่ไม่ค่อยมีการด็อกเลยไง
Eagle one, leaving combat zone to resupply.
One minute, thirty seconds.
มา air support
Deploying equipment package.
หมดนะเงียบเงียบ
ไม่มีศัตรูเลยอะรอบๆไม่มีศัตรูมาเลยอะ
เออเงียบเงียบนะเราเก่งมั้ง
ไม่มาเลยอะ
ก็ดีแล้ว
E T A T minus one minute.
สามนาที
นี่ก็แค่อาวุธตามอัธยาศัย
รอนานมากเลยอะยาไอยาน
E T A T minus thirty seconds.
Throwing supply beacon.
E T A T minus twenty seconds.
สี่สิบวิ
E T A T minus ten seconds.
นั่นเด็
นั่นเลย ก็ดีแล้ว <laughs> ไปหมดมาแล้ว
Pelican one approaching pickup. Pelican one landing in progress.
แปลกมากที่ศัตรูมันไม่เข้า
งั้นก็ไปสิจ๊ะ
Countdown initiated. Stand by for takeoff.
I'm out!
เพิ่งจะมา
Extraction complete. Pelican one beginning ascent.
โอ้